หลังจากที่เราเดินเล่นมาเรื่อยๆบนถนนพระอาทิตย์เราก็เดินต่อไปตามทางผ่านป้อมพระสุเมรุ
มาถึงแล้ว ร้านคุณแดงก๋วยจั๊บญวนครับ
เครื่องเยอะเลยล่ะครับ
โอ้ก๋วยจั๊บญวนมาแล้วครับน่าทานมาก ไปไปดูกัน อย่างหอม หอมเจียวเอาไป จ้ะกินก่อนเลย ลอง อืม อืม อืมอร่อยจริง น้ำซุปกลมกล่อม หมูยอหอมมาก
บอกเลยครับหมูยอที่นี่เด็ดมากเด็ดจริงครับ
เส้นเหนียวกรุบๆๆเลย
อืม
ต้องมาแนะนำเลยร้านนี้
น้ำซุปที่นี่กลมกล่อมจริงครับต้องยอม
ลองกินหมูดิ
อยากให้มาลองกินร้านนี้กันครับแนะนำเลย
หมูเด้งอร่อย อร่อย
ก๋วยจั๊บญวนที่นี่ผ่านครับอร่อยจริง
ปอเปี๊ยะทอดน่าโดนว่ะ ไปไปลองกัน เสื้อแบรนด์นี้เขาสวย
ปอเปี๊ยะก็เป็นอีกเมนูที่แนะนำเลยครับข้างนอกกรอบข้างในหอม ยังมีอีกหลายเมนูครับที่อยากกินแต่ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆคราวหน้าครับ
โอเคร่มรื่นดีครับ
หลังจากที่เราตระเวนกินอะไรเรียบร้อย ก็มาเดินย่อยที่สวนสันติชัยปราการหน่อยครับ
ตรงนี้ก็ ป้อมพระสุเมรุครับ
ที่นี่
สวยงาม
ร่มรื่นเย็นสบายแล้วก็สะอาด แล้วยังมีมุมต่างๆไว้ให้นั่งเล่นนั่งพักผ่อน รวมถึงถ่ายรูปด้วยครับ ยังไงก็แวะทานอาหารอร่อยๆในละแวกนี้ก็แวะมาที่ สวนสันติชัยปราการถ่ายรูปและเดินเล่นครับคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาหาร้านอร่อยๆแถวนี้อีกครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมเดินไปในโซนของที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับส่วนด้านที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะทอดยาวตามแนวสวนมีที่นั่งให้นั่งชิลนั่งเล่นปล่อยใจสบายๆมองดูวิวชิลๆดูสะพานพระรามแปดที่สวยงามยิ่งถ้าเป็นช่วงเวลาเย็นๆกว่านี้แดดอ่อนๆกว่านี้วิวที่นี่จะยิ่งสวยเลยครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ